ชาหูหลงเนี่ยผู้ชายกินได้นะครับมาอยู่กันที่สถานีรถไฟวังกรดนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกกันว่าย่านเก่าวังกรดซึ่งอยู่ด้านหลังของสถานีนะครับ อันนี้ก็เป็นรางรถไฟ นะครับ ก็จะให้ดูนะครับ นี่ก็คือสถานีนะครับ เก่าแก่แล้วก็เป็นชุมชนที่เงียบสงบนะครับ วันนี้ ก็มากินไข่ลวกนะครับ แล้วก็ข้าวกะเพราหมู เชิญชิม ตอนนี้เราก็จะเดินลงจากสถานีรถไฟนะครับเราก็จะเห็นเป็นลักษณะของหอนาฬิกานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตลาด และบริเวณนี้นะครับที่บอกว่าเป็น ร้านอาหารนะครับ ก็ที่มาทานนะครับ ก็คือกาแฟโกอีท แล้วก็ กะเพรานะครับ มาชิมไม่ได้นะครับ มาชิมไม่ได้ นะ พี่ชื่ออะไรครับ
โกอีทครับ
ครั้งก่อนเราเคยคุยกันจริงแล้ว
โกอีทครับ
ชื่ออะไรนะ
โกอีท
โกอีทเนาะ
ครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากพังงาครับ
มาจากพังงาสมัยก่อนกับที่ตอนนี้เป็นไงครับต่างกันยังไงครับตลาดย่านเก่าวังกรด
ไป ก็มัน อยู่ก็คล้ายๆมันก็เหมือนเดิมอะครับ
ขายดีไหม
อ่ะช่วงผมขายอย่างนี้ครับอยู่เรื่อย
แต่ว่าผมชอบกินไข่ลวกนะครับไข่ลวกอร่อย
ๆครับ
มาที่ไรผมก็มากินไข่ลวกทุกทีเลย ตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
<laughs> ครับ
อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุก็ 64
โอ้โห64แล้วเหรอ
ครับ
โอเคขอบคุณมาก
<laughs> ครับ
นะครับกะเพราหมูราดข้าวข้าวไม่ต้องเยอะนะฮะ
ค่ะ
พี่ขายมานานยังครับ
โอ้นานแล้วค่ะ
กี่ปีอันนี้ของใครเนี่ยของ
ด้วยกัน
อ๋อด้วยกัน
ค่ะด้วยกัน
นี่ก็สัมภาษณ์ได้ทั้งคู่
อ่าฮะ ขายมา มันอยู่ที่นี่มันหลายสิบปีแล้วนะคะประมาณ30
ผม30แล้วเหรอ
ปีแล้วแต่ว่าเราไม่ใช่นะเรานะ10 กว่าปี มันจะมีตั้งแต่เก่าแก่มาเลยนะ30
อ๋อ
กว่าปีอยู่ที่นี่แต่ว่าของเรานี่10
ครับ
กว่าปี เราขาย10 กว่าปี
ขายอันเนี้ย
ค่ะขายอันนี้ค่ะขายอาหารตามสั่ง
สัก 10 กว่าปีที่แล้วกับตอนนี้นี่ตอนไหนขายดีกว่ากันครับต่างกันยังไง
เอ๊ะไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่า มันก็คงจะพอๆกันละมั้ง
พอๆกัน มาแล้วครับกะเพรา
กะเพราหมูค่ะ
หมูนะครับดูน่ากินนะฮะหมูเยอะเลยเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินลงไปที่ แม่น้ำนะครับ พี่ผมติดใจอยู่คำหนึ่งคำว่าชาหูหลงเนี่ยผู้ชายกินได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับแล้วใครจะหลงผมฮะ
ไอ้ถ้าผู้ชายกินผู้หญิงหลง
อ๋อผู้ชายผู้หญิงหลงนะโอเคงั้นขอบคุณมากพี่ไป
ครับ